ธรรมดา254นะครับ เดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนออกจากสถานีเจ็ดเสมียนนะครับ วันนี้เข้าจอดที่เจ็ดเสมียนล่าช้าอยู่ประมาณ30นาทีครับ ใช้น้าต้อมนะครับทำขบวนครับ เดี๋ยวมาดูหมายเลขนะครับ สถานีเจ็ดเสมียนก็อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวน่าจะไปลีกกับขบวน31ที่โพธารามนะครับขบวน254เอาสตอม4303นะครับ สถานีต่อไปก็โพธารามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ